Lab ที่ 9 นะคะ เรื่องการวิเคราะห์แบบจำลอง Raster นะคะ อย่างแรกนะคะให้เราไปที่ชั้นข้อมูลของ Landfill ไปเลือกข้อมูลของชน _elv.shape แล้วก็ชน _pro.shape ค่ะ อันนี้นะคะคือหน้าตาของสองชั้นข้อมูลที่เราเลือกเข้ามาค่ะ ต่อไปนะคะไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปเลือกที่ Spatial Analysis Tool นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Interpolation ค่ะ เลือกไปที่คำสั่ง IDW นี่นะคะจะปรากฏหน้าต่าง IDW ขึ้นมาค่ะ ช่อง Input นะคะ ให้เลือกชน _elv ค่ะ ตรงค่า Z value นะคะ ให้เลือกเป็น ELE ค่ะ ตรงช่อง Output นะคะ ให้เซฟชื่อค่ะ ตรงช่อง Output Cell Size นะคะ ให้กรอกเลข 40 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ Environment ค่ะ ตรง Processing Extent นะคะ ตรง Extent นะคะ ให้เลือก Same as Layer ชน _pro ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรง Raster Analysis นะคะ ตรง Mask นะคะ ให้เลือกชน Pro ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ แล้วก็คลิกโอเคอีกรอบค่ะ รอคำสั่งประมวลผลนะคะ อันนี้นะคะคือผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่คำสั่ง Arc Toolbox ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่คำสั่ง Surface ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เลือก Slope ค่ะ ตรงช่อง Input นะคะ ให้เลือก Slope ค่ะ ตรง IDW นะคะ แล้วตรงตั้งชื่อนะคะ ให้ตั้งชื่อเป็น Slope ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคนะคะ รอการประมวลผลสักครู่นะคะ อันนี้นะคะคือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำ Reclassify ให้กับชั้นข้อมูล Slope ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เราไปที่คำว่า Reclass นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Reclassify ค่ะ ตรง Input นะคะให้เราเลือก Slope ค่ะ เสร็จแล้วไปที่คำสั่ง Reclassify ค่ะ ตรงคลาสนะคะให้เราเลือก 4 ค่ะ ตรงตัวเลขนะคะให้เลือกเป็น 5 ค่ะ 10 ค่ะ 15 ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคนะคะ ตรง new value นะคะให้เปลี่ยนเป็น 3 2 1 แล้วก็ 0 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกโอเคค่ะ อันนี้คือผลลัพธ์ของ Reclassify นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการจัดการข้อมูลชั้นหินค่ะ ให้ไปดึงข้อมูลชน underscore geo เข้ามาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกขวาที่ชน underscore geo ค่ะ เลือก Open Attribute Table ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ Add Field ค่ะ ตั้งชื่อว่า Class ค่ะ เลือกเป็น Short Integer นะคะ ตรงนี้ค่ะเลือกเป็น 20 ค่ะ แล้วคลิกโอเคค่ะ ช่องนี้นะคะที่เรา add ไฟล์มาใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ไปที่ Table Option นะคะ แล้วก็ Select by Attribute ค่ะ นี่คือหน้าต่างของ Select by Attribute นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกหาคำว่า des underscore t1 นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกเท่ากับค่ะ คลิกที่ get unit value นะคะ เราจะเลือกเป็นหินทรายค่ะ เสร็จแล้วคลิกที่หิน ดับเบิลคลิกที่หินทรายนะคะ แล้วก็ or แล้วก็คลิก des underscore t1 แล้วก็เท่ากับ เราจะเลือกหินทรายมาทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ดับเบิลคลิกที่หินทราย แล้วก็ or เสร็จแล้วก็คลิก des underscore t1 ค่ะ ก็เท่ากับ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิก apply ค่ะ นี่นะคะหินที่เราเลือกมาชนิดแรกนะคะ ไปนะคะเราจะมาจัดกลุ่มค่ะ คลิกขวาที่หน้าคลาสนะคะ เลือก Field Calculator ค่ะ แล้วใส่หมายเลข 1 ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ เมื่อเราใส่ค่าเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิก Clear Selection ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราไปที่ Conversion Tool นะคะ เลือก To Raster ค่ะ เลือก Polygon to Raster นะคะ ช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกชน underscore geo ค่ะ Value Field นะคะ ให้เราเลือก Class ค่ะ Cell Size นะคะเป็น 40 ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ ต่อไปนะคะเรา remove ข้อมูลออกให้หมดนะคะ แล้วเราเลือกชน underscore tran เข้ามาค่ะ กับชนโปนะคะ ต่อไปนะคะให้เลือก Spectral Analysis Tool นะคะ แล้วก็เลือก Distance นะคะ แล้วก็เลือก Euclidean Distance ค่ะ ตรงช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกชน underscore tran ค่ะ แล้วเราก็เซฟเป็น tran นะคะ เสร็จแล้วตรง Output Cell Size นะคะ ให้แก้เป็น 40 นะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ อันนี้นะคะคือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการ reclassify ให้กับชั้นข้อมูลทานค่ะ ให้ไปที่ Arc Toolbox นะคะ แล้วก็เลือกที่ Spectral Analysis Tool ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่ง Reclass ค่ะ เลือกดับเบิลคลิกคำว่า Reclassify ค่ะ ตรงช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกทานค่ะ แล้วก็คลิกที่ Reclassify ให้เราเลือกคลาสเป็น 4 นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Manual ค่ะ ตรง Black Value นะคะ ให้เลือก 1,000 ค่ะ 2,000 แล้วก็ 3,000 เสร็จแล้วคลิกโอเคนะคะ ตรง New Value นะคะ ให้เราเลือกเป็น 0 1 2 และ 3 ค่ะ เสร็จแล้ว ให้ทำการเซฟ ให้ทำการเซฟชื่อนะคะ เป็น train นะคะ เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ นี่คือผลลัพธ์ของการ reclassify ให้กับชั้นข้อมูลทานนะคะ ต่อไปนะคะเราจัดการข้อมูลหมู่บ้านค่ะ ให้เปิดชั้นข้อมูลเส้นถนนขึ้นมานะคะ ให้เราไปที่ Windows นะคะ เลือก Catalog ค่ะ แล้วก็เลือกชน underscore view ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปเลือกที่ Spectral Analysis Tool นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Distance นะคะ เลือก Euclidean Distance ค่ะ ตรง Input นะคะ ให้เลือกชน View ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ Output Cell Size นะคะ ให้เลือก 40 ค่ะ แล้วก็ไปที่ Environment ค่ะ ตรง Processing Extent นะคะ ตรง Extent นะคะ ให้เราเลือก Same as Layer ชน underscore Pro ค่ะ ตรง Raster Analysis นะคะ ตรง Mask ให้เราเลือกชน underscore Pro เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ ไปเลือกคำสั่ง Reclass ค่ะ แล้วก็ Reclassify ค่ะ ตรง Input Raster นะคะ ให้เลือกคำสั่งแรกค่ะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Reclassify ค่ะ เลือกคลาส 4 ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น Manual ค่ะ พิมพ์เลข 1,000 2,000 แล้วก็ 3,000 ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ ตรง New Value นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเลข 0 1 2 แล้วก็ 3 เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้ของการ Reclassify นะคะ ต่อไปนะคะ ไปที่หน้าต่าง Arc Toolbox ค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่ Spectral Analysis Tool นะคะ เลือก Map นะคะ ไปเลือกที่ Raster Calculator ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราคลิกวงเล็บค่ะ แล้วก็3ใส่หมายเลข 3 แล้วก็คูณ แล้วก็ ต่อไปนะคะ แล้วก็เลือก reclass underscore d6 นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็บวก วงเล็บเปิด 2 คูณ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด 3 คูณ แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด บวกด้วยวงเล็บเปิด 4 คูณ เสร็จแล้วนะคะให้ใส่เครื่องหมายปิดค่ะ อันนี้นะคะคือรูปการคำนวณหาพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะ ต่อไปนะคะเราจัดกลุ่มข้อมูลโดยการทำการ reclassify อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือไปที่ Arc Toolbox เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง reclass ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่ง reclassify นะคะ ตรงช่อง input นะคะ เลือก raster to นะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง reclassify ค่ะ เลือกคลาสเป็น 3 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แก้ไขตัวเลขนะคะ เป็น 15.09 นะคะ แล้วก็ 27.47 ค่ะ แล้วก็ 36 ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเคนะคะ